ดูวังน้ำวน หมุนเป็นเกลียวลึกลง น่ากลัวมาก เราอยู่กันที่นี่สะพานเรารักหอไกร ทำอะไรอยู่
อะไร
มาดูกัน รถไม่มีละ นี่เดินกันสะพาน แม่น้ำน่าน โอ้สีแดงขุ่นข้นเยอะมาก เกือบแตะท้องสะพานแล้ว แตะท้องสะพานแล้ว นี่คลองไข่เน่าประตูปิดไว้ นี่มีกระชังปลา น้ำไหลแรงด้วย มีวังน้ำวนอีก มาดูกัน